สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับผู้บริโภคตัวจริง วันนี้เราจะมารีวิวฟองน้ำเยื่อไม้กันค่ะ เรามาดูกันว่าหลังจากใช้งานแล้วจะตรงปกแบบในคลิปกันไหมนะคะ ซื้อมาเรียบร้อยค่ะ ตัวน้องก็จะนิ่มๆไม่สากมือนะคะ ใครกังวลว่าเอาน้องไปขัดหม้อกระทะแล้วจะเป็นรอยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ ขนาดจะใหญ่กว่าฟองน้ำปกติทั่วไปเล็กน้อยนะคะ เขาเคลมว่าตัวเนี้ยสามารถใช้เช็ดล้างสิ่งสกปรกได้ดี แต่ก็ล้างทำความสะอาดง่ายเราจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ อันนี้เป็นน้องฟองน้ำแบบปกตินะคะ ขอโทษที ยังมีแฟบอยู่ อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาลองเช็ดด้วยฟองน้ำเยื่อไผ่กันนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่แฟบไม่ได้ใส่อะไรเลย ต้องบอกเลยว่าซึมซับยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะลองล้างให้ดูด้วยน้ำเปล่า และน่าทึ่งมากล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณ 5-6 ครั้ง น้องก็กลับมาสีสันสดใสเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญก็คือไม่มันด้วย โดยที่แบบว่าไม่ได้ลงแฟบอะไรเลย ส่วนข้อเสียของตัวนี้นะเราว่าฟองน้องไม่ค่อยเยอะ ถ้าเทียบกับฟองน้ำแบบปกติที่เราใช้กัน ก็คือตัวนี้ต้องทำฟองน้ำให้ชุ่มๆ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปแล้วค่อยบีบๆมาถึงเกิดฟองเยอะเนาะ แต่ว่าล้างออกมาจานก็สะอาดเหมือนกันนะ แค่จะรู้สึกฝืดๆหน่อย แต่จุดเด่นมากๆเลยของตัวนี้ก็คือ เมื่อเราบีบน้ำฟองน้ำให้แห้งทิ้งไว้สัก1วัน น้องก็จะแข็งโป๊กเหมือนหิน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อโรค แต่เมื่อน้องโดนน้ำก็จะกลับมานิ่มแบบปกตินะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้ค่ะ